สวัสดีค่ะ วันนี้ปูจะพามาปลูกตะไคร้นะคะ นี่นะคะตะไคร้ในหมดทั้งหมดในถุงนี้นะคะ ปูซื้อมาในราคา10บาทนะคะ แล้วก็ ปูก็มาเอาน้ำใส่ถุงไว้ นี่ค่ะ รากมันจะงอกมาประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ พอดีว่าแถวบ้านปูค่อนข้างที่จะหากินยากนะคะตะไคร้ เพราะว่ามันมี ไก่มีหมาอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนนี้ปูจะปลูกไว้นอกบ้านใช่ไหมคะ ปลูกไว้ข้างบ้าน แต่ว่ามันจะไม่มีรั้วอะไรรอบล้อมประมาณนี้ค่ะ มันก็จะมาคุ้ยมาเขี่ยก็ตายหมดนะคะ ก็ไม่เหลือ ปูก็เลยต้องไปซื้อตะไคร้ที่ตลาดมา แล้วก็เอามาแช่น้ำไว้ ให้รากมันงอกก็จะมาลง นี่จะมาลงในสวนนะคะ นี่ค่ะ บริเวณในสวน ปูจะลงลักษณะเป็นวงกลมนะคะ นี่ค่ะ วงกลมของหลุมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จะลงในลักษณะแบบนี้นะคะ จะลงต้นในลักษณะเป็นวงกลมนะคะ จะเอารากมันปักลงไปในดินแบบนี้นะคะ
ปูก็วางก็ไม่สามพ่อ ไม่วางหรือ ทำไมเลย
ค่ะจะเสียบไว้ประมาณนี้นะคะ ลักษณะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเอาดินกบทับลงไปตรงกลางเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ตะไคร้ก็เป็นพืชผักสวนครัว ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ว่า ใช้ค่อนข้างบ่อยนะคะ เพราะว่า บ้านปูจะ ตำพริกแกงกินเอง ถ้าตำพริกแกงก็จะต้องใช้ตะไคร้นะคะ
นี่หลายต้นเลยนะ น่าจะได้หลายหลุมอยู่ ใกล้เกินไหมเดี๋ยวจะเอาหลุมสองเลย หลุมนั้นนะ
ไม่เป็นไรหรอก
ดินซุยดีมากเลย <coughs> ขุดไปเจอไส้เดือนแต่ว่าดินดี ช่วงนี้หน้าฝนนะไม่ต้องรดน้ำมันนะ เราปล่อยธรรมชาติรดน้ำเอานะ เราก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลย ผลพวงมาจากนะครับชอบทำกับข้าว นะแล้วก็ชอบซื้อตะไคร้ทีละ10 บาท5 บาทนะ ซื้อมาก็ใช้ได้ไม่กี่ต้นหรอกครับก็เหลือก็ทิ้งไว้นะ ทีนี้ก็ ปลูกเองดีกว่านะเวลาเราอยากกินเราก็มา ตัดเอานะครับในสวนนะครับ เราตัดที่พอกินไปนะ จะได้ไม่ต้องแบบ เมื่อก่อนซื้อมาแล้วก็ทิ้ง เหลือก็ทิ้งนะเสียดายของนะครับ ก็แบบนี้ปลูกไว้นะครับ เหลือกินแล้วก็แบ่งจ่ายนะครับแบ่งๆนะครับญาติพี่น้องไปนะใครอยากกินก็มาเก็บเอานะครับ โอเคนะเดี๋ยวดูตอนเสร็จเลยนะครับ
ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ ตะไคร้ ใช้ตะไคร้ทั้งหมด10 บาทนะคะ ได้เยอะมากเลย นี่ค่ะ ใครที่ต้องใช้ตะไคร้บ่อยๆก็ ซื้อมาปลูกไว้กินเองได้นะคะ ถ้าใครไม่มีพื้นที่แบบนี้ปลูกในกระถางก็ได้นะคะ ใช้กระถางปลูกต้นไม้ธรรมดาก็ได้ ก็ใส่ดินแล้วก็ปักตะไคร้ลงไปเลย มันก็น่าจะได้ มันก็โตอยู่นะคะ ปูก็เคยทำแบบนั้นเหมือนกัน ค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ปูด้วยนะคะ